และโต๊ะข่าวบันเทิงของเราเองนะคะ ก็ยังคงมีผู้จัดนักแสดงจากละครเรื่องต่างๆนะคะ มาสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ฝากฝังแล้วก็อัปเดตผลงานละครกับทางแฟนๆนะคะ
ค่ะ
มาที่ผู้จัดแล้วก็นักแสดงจากละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนค่ะ ผู้จัดโดนัทมนัสนันนะคะ ก็นำทีมนักแสดงมาสวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วก็อัปเดตผลงานการถ่ายทำด้วยค่ะ
ก็เป็นตัวแทนนะคะ จากเรื่องพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนนะคะ ก็พานักแสดงในเรื่องมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ
ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
ดูแลสุขภาพกายแล้วก็ดูแลสุขภาพใจของเราด้วยนะคะ
อยากส่งกำลังใจนะคะ ให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ
หนึ่งในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ต้องออกไปทำงานทุกวันอย่าท้อก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ตอนนี้ก็ถ่ายไปเยอะคิดว่ามีนานี้น่าจะปิดกล้องได้แล้วค่ะ
ระหว่างถ่ายทำเนี่ยเราก็มีคุณหมอจริงๆมาคอยดูว่าวิธีเนี่ยทำถูกไหม เรียกว่าทุกอย่างความละเอียดในการถ่ายทำเนี่ยซีคือเราสูงมากๆเลย
ก็เป็น character ที่ยากที่สุดที่เคยรับมาแล้ว เล่นเป็นคนอายุ 52 โชคดีที่เราได้เวิร์กช็อปกันมา แล้วก็พี่โดก็ไม่ปล่อยสักซีนเลย
ของหนูก็เป็นนักศึกษาแพทย์ ส่วนใหญ่ของหนูเนี่ยจะอยู่ในโรงพยาบาลหมดเลย
คอนเมย์เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าอยู่ทุกที่ไปทั้งโรงพยาบาลไปทั้งบอลทำงานทั้งสถาบันความสวยความงามคือเป็นใช่เป็นตัวละครที่ทำทุกอย่างเลย ซึ่งก็แปลกใหม่ดีมีใส่ชุด maid ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่เคยใส่มาก่อนในชีวิต
โอ้นะ
น่าติดตามนะคะอยาก
ใช่ค่ะก็คืบหน้าไปได้เยอะแล้ว
ใช่ค่ะ